คาวีเป็นคนขับแท็กซี่ เขามีลูกชายคนหนึ่งชื่อปลาวาฬ อายุแปดขวบ หลังจากที่ภรรยาของเขาเสียชีวิตลงด้วยโรคมะเร็ง คาวีต้องหาเลี้ยงลูกด้วยตัวคนเดียว แม้ชีวิตคาวีจะเจออุปสรรคสักปานใด เขาก็สู้อย่างไม่ย่อท้อ เพราะมีแรงบันดาลใจจากเรื่องราวของพระมหาชนก
วันนี้จะพามากินอาหารชีวจิตนะครับเพื่อนๆ ก็จะมีพวกถั่วอางา ถั่วอะโวคาโด ลูกเดือย เม็ดบัว ให้พลังงาน และมีคุณค่าต่อร่างกาย รสชาติอร่อยนะครับ มันจะออกมันๆ อร่อยดีครับ
สวัสดีครับ ผมอาจารย์เอกกี้ชี้ YouTube ลงมือทำได้กลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกแล้วนะครับ ก็มาถึงช่วงตอบคำถามแฟนรายการนะครับ กับเม้มแรกนะครับ แฟนรายการขาประจำคุณคาวีเขาได้ถามมาว่าอาอาจารย์เอกกี้ครับ มีข้อเสนอแนะอย่างไรในการเพิ่มยอดวิวครับ อืม อันนี้ผมว่าคลิปของเราต้องเสริมตรงที่ว่าควรถ่ายให้ได้หลายมุมมองนะครับ เพราะว่าคลิปแนวนี้นะคนก็ทำกันเยอะแล้ว เราต้องสร้างความแตกต่างนะครับ อ่ะ คอมเมนต์ต่อไปก็ถามมาว่า
พ่อครับ ไปกันเถอะเจ็ดโมงครึ่งแล้ว
ครับลูกไปขึ้นรถกันได้เลย ผมอยากเป็นยูทูบเบอร์ให้มีอาชีพเสริม เพื่อหาเงินมาเลี้ยงลูก ยามใดที่ผมท้อแท้ ผมจะนึกถึงพระมหาชนก ที่ท่านสอนเรื่องทำความเพียร แม้จะมองไม่เห็นฝั่งที่ว่ายไปในกลางทะเล ก็อย่าได้ท้อแท้ที่จะว่ายต่อไป ตราบใดที่ยังมีลมหายใจ เรื่องราวของพระองค์ท่านทำให้ผมมีแรงสู้ชีวิตครับ
สวัสดีค่ะ แล้วนี่คุณแม่ไม่มาส่งน้องประวานบ้างเลยเหรอคะ เห็นคุณพ่อมาส่งคนเดียวเลย
แม่น้องปาวานได้เสียชีวิตไปปีก่อนด้วยโรคมะเร็งครับครูฟ้า
เหรอคะ ฟ้าเสียใจด้วยนะคะคุณคาวี ฟ้าขอโทษนะคะ
ไม่เป็นไรครับครูฟ้าฝากดูแลปาวานด้วยนะครับ
ค่ะ ประวานเป็นเด็กน่ารัก ไม่ต้องห่วงเลยนะคะคุณคาวี ท้องฟ้าใส สวยสะอาด งามจับตา พระอาทิตย์ขึ้นส่องล่าเคียงคู่กัน ดุจเหมือนเธอมาเจอกับตัวฉัน เป็นรักนั้นก่อกำเนิดเกิดจากใจ กลอนของเด็กชายประวานครูให้สิบคะแนนเต็มเลยนะ แต่งได้ดีมากเลยนะจ๊ะประวาน
ในเวลาเลิกเยน ในเวลาเลิกเรียน
น้องประวาน คุณพ่อมารับแล้วค่ะ พ่อครับ การบ้านแต่งกลอนที่พ่อช่วยทำน่ะ ได้ตั้งสิบคะแนนเต็มเลยนะครับวันนี้
จริงหรือครับ ปาวานครูฟ้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณคาวี กลอนที่น้องประวานแต่งน่ะเพราะมากเลยนะคะ
ขอบคุณครับครูฟ้า คงเป็นเพราะน้องแต่งออกมาจากหัวใจนะครับ
โปรดติดตามโลกพิศวงได้ในตอนต่อไป และขอคนละหนึ่ง subscribe หนึ่งไลค์ เป็นกำลังใจให้ทีมงานทำคลิปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ